Facebook ถูกล็อคแก้ได้ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่มีปัญหา Facebook ถูกล็อก เดี๋ยวคุณหนึ่งจะอธิบายให้ฟังก่อนครับ สาเหตุเป็นอะไร Facebook ถึงล็อกเรา Facebook เขาตรวจเช็คเจอครับว่า บัญชีของเรามีการเข้าสู่ระบบบนอุปกรณ์เครื่องอื่นๆ อุปกรณ์นั้นๆ ไม่ใช่ของเรา ดังนั้น Facebook ถึงได้ทำการล็อกเอาไว้ก่อน เพื่อปกป้องบัญชีของเรา ถ้าใครมีอาการ Facebook ถูกล็อกแบบนี้ อย่างแรกพวกเราจะต้องไปเตรียมตัวที่ 1 บัญชีอีเมล ที่ท่านผู้ชมได้ทำการผูกไว้กับ Facebook ตัวนี้ที่ถูกล็อกเนี่ย ให้ไปเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วเอาใส่ในแอป Gmail ให้เรียบร้อยซะก่อน อย่างที่ 2 เบอร์โทรที่ผูกกับเฟซตัวนี้อยู่ที่ไหนครับ เอาไปเตรียมมาให้พร้อมเลยครับ อย่างที่ 3 สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ท่านผู้ชมเคยเข้าสู่ระบบบนอุปกรณ์เครื่องนี้ เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไหน เป็น Wi-Fi หรือเน็ตจากซิมการ์ด ให้ท่านผู้ชมไปเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยครับ เมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราไปดูขั้นตอนและวิธีการที่คุณหนึ่งจะแนะนำในคลิปนี้กันได้เลยครับ ให้เรามากดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดไปที่เริ่มกันเลย เขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ให้เราทราบตามนี้นะครับ วิธีปลดล็อกบัญชีของคุณ ยืนยันว่านี่คือบัญชีของคุณเนี่ยครับเขาก็จะบอกรายละเอียดตามนี้นะครับ เนื่องจากมีคนอื่นสามารถเข้าถึงได้ เราจึงจำเป็นต้องยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีนี้ก่อนจะดำเนินการต่อไปนะครับ พูดง่ายๆว่าเขารักษาบัญชีไว้ให้เรานั่นแหละครับ เราบัญชีเราเหมือนกับ กำลังจะถูกแฮ็กมีคนเอา username password ไปใส่อีกเครื่องหนึ่งอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ให้เราทำขั้นตอนตามที่เขาแนะนำได้เลยนะครับ กดถัดไป แล้วมาตรงนี้ครับ รับรหัสทางอีเมลนะครับ เราก็กด ให้มากดตรงนี้ครับ รับรหัส ทีนี้เขาจะส่งรหัสไปที่เมลตัวนี้ของเรานะครับ ทีนี้คุณหนึ่งก็จะกดพักออกไปก่อนนะครับ แล้วไปที่บัญชี Gmail นะครับ ให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไปที่แอป Gmail ถ้าใครยังไม่มีแอป Gmail นะครับ ก็ไปโหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store นะครับ ท่านผู้ชมก็ไปดาวน์โหลดตัวแอป Gmail มา แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปครับ ดูว่ามีรหัสมาหรือเปล่า ถ้ายังไม่เห็นนะครับ ให้เรากดเอามือลูดปัดลงมาครับ เพื่อให้มันหมุนวนอย่างเงี้ยครับ แล้วเราจะเห็นรหัสรักษาความปลอดภัยที่เขาส่งให้เราแบบนี้เนี่ยครับ รหัสรักษาความปลอดภัยของ Facebook ตัวนี้ครับ ให้กดเข้าไปเลยครับ เราก็ได้รหัสตามนี้ครับ ให้เราเอาเลขตัวนี้ครับ ไปกรอกใส่ได้เลยนะครับ ในที่นี้ของคู่หนึ่งนะครับ จะเป็นเลขตัวนี้ ซึ่งตัวเลขตัวนี้จะเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ของท่านผู้ชมก็จะไม่เหมือนกับคู่หนึ่งนะครับ 8556686 นะครับ คู่หนึ่งก็จะไปกรอกใส่ครับ ให้เราพิมพ์ลงไปครับตามนี้นะครับเมื่อเรากรอกใส่รหัสให้ตรงที่เขาส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้แล้วกดเครื่องหมายถูกที่คีย์บอร์ดครับ แล้วกดยืนยัน กดถัดไป เขาก็จะบอกรายละเอียดตามนี้ครับรักษาความปลอดภัยรายละเอียดการเข้าสู่ระบบของคุณ เรากดถัดไปครับ เขาจะให้เราเลือกครับเพื่อทำการลบออกนะครับ เราก็ติ๊กเลือกได้เลยนะครับถ้าเมลตัวไหนมันไม่ใช่ของเราเราก็เคลียร์ออกไปได้เลยนะครับในหน้าตรงนี้ของเขานะครับ ในที่นี้ครับครูหนึ่งเจอแล้วตัวนี้มันไม่ใช่เมลของครูหนึ่งนะครับก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วก็กดลบออกครับ เขาให้เราดูอีกทีนึงครับเพื่อทำการยืนยันนะครับเขาจะเก็บเบอร์โทรตัวนี้ไว้นะครับเพราะครูหนึ่งไม่ได้ติ๊กนะครับแล้วเขาจะลบ บัญชี Gmail ตัวนี้ออกนะครับเมื่อทราบตามนี้แล้วนะครับเราก็กดยืนยันครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับถึงเวลาสร้างรหัสผ่านใหม่เนี่ยครับทีนี้ให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ลงไปครับใส่รหัสผ่านใหม่เสร็จกดเครื่องหมายถูกที่คีย์บอร์ดครับ แล้วก็เลือกบันทึกการเปลี่ยนแปลง เขาจะมีแจ้งขึ้นมานะครับว่ารายละเอียดการเข้าสู่ระบบใหม่ของคุณ Facebook จะไม่สอบถามรายละเอียดการเข้าสู่ระบบของคุณทางอีเมลโทรศัพท์หรือข้อความเด็ดขาดนะครับเนี่ยเห็น นะครับจำไว้นะครับทุกท่านนะครับจำคำนี้ไว้เลยนะครับว่า Facebook ไม่มีมาสอบถาม username password เราโดยเด็ดขาดนะครับถ้าใครมาสอบถามเราแบบนี้นะครับแสดงว่าเขาเป็นพวกมิจฉาชีพแน่นอนนะครับอันนี้เขาแจ้งเตือนเราไว้นะครับเมื่อทราบตามนี้แล้วครับกดปิด สังเกตเห็นไหมครับว่าเป็นรูปกุญแจปลดล็อกแล้วนะครับก็แสดงว่าเขาปลดล็อกให้เราเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้นะครับอันนี้เราสามารถกลับไปที่ Facebook ของเราได้แล้วนะครับหรือจะตรวจกิจกรรมล่าสุดก็ได้นะครับในที่นี้ครูหนึ่งจะกดตรวจกิจกรรมล่าสุดนะครับ เขาก็บอกว่าสวัสดีมาเริ่มรักษาบัญชีกันนะครับ ให้เรากดเริ่มต้นใช้งานครับ เขาก็จะทำการเช็คนะครับว่า Facebook ของเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีถูกใช้งานในเครื่องอื่นไหมอะไรไงเดี๋ยวเขากำลังสแกนให้เราอยู่นะครับในระหว่างนี้เราก็รอนะครับ ตอนนี้เจอปัญหากันเยอะมากนะครับ Facebook ถูกล็อกนะครับจริงๆแล้วการล็อกของทางระบบเขาคือเขา save เขาช่วยเรานะครับป้องกันไม่ให้บัญชีเราโดนคนอื่นเอาไปใช้งานนะครับ เขาบอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเขายกมือขึ้นนะครับดีใจด้วยนะครับข่าวดีบัญชีผู้ใช้ของคุณไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณดำเนินการครบทุกอย่างแล้วตอนนี้นะครับแล้วกดไปที่ฟีดข่าวได้เลยครับ เห็นไหมครับเพียงแค่นี้เราก็สามารถกลับเข้าใช้งาน Facebook ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่บัญชีถูกล็อกนะครับทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีคำว่าเริ่มต้นกันเลยนะครับครูหนึ่งแนะนำให้รอครับ ก็คือห้ามเข้าใช้ Facebook โดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามกดเข้าเป็นระยะเวลา 7 วันนะครับ รอไปเลย 7 วันแล้วค่อยกดเข้ามาดูใหม่ ถ้ากดเข้ามาดูใหม่ปุ๊บนะครับ บางคนโชคดีไม่ต้องทำการยืนยันแบบนี้เลย คือสามารถเข้าใช้งานได้เลยก็มี แต่ถ้าเข้าไม่ได้แล้วเป็นอาการเดียวกับของครูหนึ่งก็คือ ต้องยืนยันตามขั้นตอนเขาก็ทำแบบที่ครูหนึ่งแนะนำได้เลย ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ